จุด peak เลยนะคือช่วงนั้นวีนแม่บ่อยมากเพราะหงุดหงิดนางค่ะทำทุกทางก็ยังไม่ละมุนสักทีพอจะเข้ามหาลัยนะคะ ก็เลยตั้งเป้ากับตัวเองไว้ว่าปีหนึ่งเนี่ยฉันต้องสวยให้ได้แน่ๆ แต่สุดท้ายก็บงค่ะ เทคไม่ทันพังทั้งจิตใจแล้วก็สุขภาพเลย เพราะตอนนั้นอัดยาคุมเยอะจริงๆค่ะ อาการมาหมดเลยค่ะ ตอนนั้นเหมือนคนเป็นวัยทอง สภาพร่างอ่อมมาก ผิวก็ด้างเบอเบออองอองขี้ลืม นอนก็ไม่ค่อยหลับ แถมทำให้ตื่นมาตอนเช้าก็ไม่มี energy อีก ช่วงนั้นวีนแม่บ่อยมากเพราะหงุดหงิดนางค่ะ จนนางร้องไห้แล้วก็เดินมาพูดกับเราว่า นี่แม่เลี้ยงนัทไม่ดีหรอ นัทถึงเกลียดแม่ขนาดนี้ จนต้องโทรไปปรึกษาแฟนค่ะ แฟนก็พูดกลับมาว่าอย่าว่าแต่แม่เลย เราเองก็ยังไม่อยากจะทน panic แบบอะไรวะ เราจะเสียผู้ชายไปหรอ จนได้มาเจอโตจิน้ำชงสาวสองค่ะ เพิ่งรู้นะคะว่าตัวนี้เขาดังมากช่วยเรื่องปรับสมดุลฮอร์โมนให้คงที่ค่ะ ตอนแรกไม่รู้เลยว่ามีนวัตกรรมที่แบบไปไกลขนาดนี้แล้วหรอ คือมันไม่ใช่ยาค่ะ แต่เป็นน้ำชงดื่ม ไม่มีผลข้างเคียงแน่นอน หลังจากที่นัดดื่มวันละซอง เจ็ด วันคือรู้เรื่องเลยค่ะ อารมณ์ไม่เหวี่ยงไม่วีน นอนหลับสบาย แล้วก็ตื่นเช้ามาสดชื่น แต่ที่ชอบที่สุดเลยคือ week ที่สี่ค่ะ คือผิวนุ่มละมุนละเอียดขาวกระจ่างใสมากขึ้นค่ะกลิ่นตัวที่เคยมีนะคะ ก็หายไปแล้วค่ะ ความสวยไม่จำเป็นต้องทรมานเสมอไปค่ะ สูตรสำเร็จของความละมุนก็ต้องเป็นโตจิแล้วไหมดีจริงค่ะ confirm